Earth Day. Freedom in my life.
เราจะคิดถึงไตตลอดไป
สวัสดีครับวันนี้กลับมาพบกับ Earth Day อีกครั้งในวันสบายๆกับไลฟ์สไตล์ที่ผู้ชายทำกันวันนี้เราจะ ไปออกทะเลกับ ศิษย์น้องนะครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ยอ๋อนี่ครับอันนี้
เนาะ
ศิษย์น้องครับจะพาเราไปหลงทะเลหรือเปล่าไม่รู้
ต้องลองดู
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะที่
อ่า
ปตท.อะไรสักที่
ปั๊มปตท ก่อนเข้าคลองโคนนะครับ
เราจะไปลงเรือที่คลองโคนกันนะครับ
วัดคลองโคน
คลองโคน
วัดคลองโคนครับ
ครับเนี่ย อ๋อเอาไต่ยังมาผิดวัดอีกเหรอ
ได้ครับ
สบายสบายนะงานนี้ไต่
ผิดที่แล้วอย่างนี้ไม่ต้องถามถึงพวกกู
ในการเดินทางทุกครั้งนะครับย่อมมีอะไรให้เราได้ตื่นเต้นเสมอครับเรามาผิดวัดครับ เรามารอไต่ที่วัดปากอ่าวแต่ไต่นัดเราไว้ที่วัดคลองโคนนะครับและนี่ก็คือวัดคลองโคนซึ่งเราจะต้องย้อนกลับมาอีก18กิโลเมตรนะครับจากที่เราไปผิดที่ครั้งแรก ที่จอดรถก็มีกว้างขวางครับสำหรับที่นี่เดี๋ยวเราจะเริ่มลงเรือ ไปตกปลากันนะครับ
กำลังจะเดินทางนะครับ
โปรแม็กอันนี้โปรแม็ก
จิกเข้ามา
ครับใช่เลยครับ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาพักผ่อนครับ
สุดท้ายนะครับเราเริ่มต้นจากการลงเรือในเวลา 7 โมงนะครับ ช่วงนี้เป็นเวลาที่น้ำลงนะครับเราก็จะได้เห็นบรรยากาศ ที่แปลกๆอีกมุมหนึ่งนะครับของคลองโคนซึ่งพูดไปแล้วเหมือนผมเคยมานะครับครั้งนี้ไม่ใช่เลยครั้งนี้เป็นครั้งแรกของผมจริงๆเราก็ได้เห็น วิถีริมคลองสองฝั่งนะครับก่อนที่จะออกปากอ่าวก็เป็นอะไรที่แปลกตาผมนะครับเพราะว่าเป็นครั้งแรกของผมที่ได้มาที่นี่คลองโคน
ครับตอนนี้ยังไม่ทันออก
ไอหอยนี่กินซาซิมิได้ไหม
โล50 บาทเอาไหมพี่
มาดิมาดิ
ไปเดี๋ยวเลี้ยวเรือไปเอา
แพงได้เลย
ไม่มันใช้ตกปลาได้จริง
มามามา อ๋อใช้เดินเลยเหรอ
ฮะ
เดินไม่เอาเลยเหรอ
อ่า
เดี๋ยวเราจะไป
เดี๋ยวก็เดินลงมา
ยังไม่ทันออกเรือเลยครับซื้อของแดกแล้ว
แตกแล้ว
ระหว่างที่พวกเรากำลังจะถึงปากอ่าวนะครับ
ยังไม่ทันจะ
เราก็ได้เจอเรือของชาวบ้านนะครับที่มางมหอยตะกาย หอยตะกายเป็นยังไงผมก็ไม่เคยเห็นนะครับ ก็นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ได้รู้จักชื่อหอยตะกายเหมือนกัน ซึ่งเขาบอกว่าจะเอาหอยเนี่ยไปเกี่ยวเหยื่อได้นะครับ
เดี๋ยว เราไปสืบ หอยเขาก่อนนะครับ
ใครบอกเป็นหลักการตลาดที่ดีเลยนะ
ไปสืบดูหอยเขาก่อน
โอ้ย ตกปลาก็ไม่สืบหอยแล้ว
ดูก่อนนะมันไป
มีไม้ด้วยไหม
นี่นะข้อหัวลุงว่าจะไม่โดนนะ
แน่นอนจริง
นี่ครับหอยตะกายนะครับ
เอาถุงนึงเกินแล้วเนี่ย
ดัดไปเยอะนะ
ทุบนะอย่านั่นเอาอะไรแทะ เอาให้ไปเลย เอาร้อยเดียวพอมีก็เยอะแยะแล้วก็3 โล
เฮ้ยเอาแล้วหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อที่มาคำว่าหอยตะกาย
วางไว้นั่นแหละ
หอย
คือตะกาย
อ๋อ
ตี
ตะกายเก็บ
จบ
ตะกายเบ็ดมันก็กินนะ
นี่หอย
จบ
เต็มตีนเลยเต็มหอย
เรียบร้อย
หอยตะกาย
ผักเรือให้หน่อย
ตะกายเก็บหอยอ่ะ
โอ้
เนี่ยหอยตะกายเก็บหอย
เรียบร้อย
ถือมาเนี่ยไม่ทันทำอะไรขาดแล้วแหละ
ครับหอยตะกาย หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับนี่คนตะกายหอย
และสิ่งหนึ่งที่ผมได้เห็นก่อนที่จะได้ออกไปตกปลา นั่นก็คือบรรยากาศ ของกล่ำหอยนะครับ ซึ่งผม ไม่คิดว่ามันจะสวยได้ขนาดนี้ นี่แหละเป็นสิ่งที่ เป็นกำไรมากของการได้ออกมาตกปลาที่คลองโคน
อีคุดไม่เอาอีคุดเบื่อแล้วที่ไหน
ไหลเลยผมก็เนี่ย
ครับนี่ก็จะเป็นคัน ที่เหยื่อปลอมของ handing นะครับ แต่เขาจะไม่ได้ปั๊มตาว่า handing นะครับ แต่ว่าเป็น บริษัท handing ทำนะครับ ที่ได้ฟังข่าวมานะครับ เหมือนเดิมครับเจ้าของครับ เจ้าของยังไม่ได้ลอง <laughs> เดี๋ยวเราจะมา เจ้าของไม่ลองนะครับคันนี้ เราก็จะลองให้ <laughs> ดูเทียบกับ บูมนะครับ นั่นเขามาอะไรก็ไม่รู้คันแข็งปังนี่
โอ้โห ตกปลาตัวนะ
กระทงล่ม ซาบิกิกระทงล่ม
ว่าใส่เขาเห็นตรงไหนเนี่ย เริ่มมองไม่เห็นแล้ว
นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะใกล้ถึงหมายแล้ว เห็นตะปูนไหมตะปูนนะครับ ก็จะเป็นหลักแก๊สนะครับ คิดดูเดินทางหลักแก๊สด้วยเรือแบบนี้นะโอ้โห รอนแรมมากว่า3 วันนะครับ
3 วัน
ล่องเรือหาละ
<laughs> เดี๋ยวเจอกัน พระเจ้าเอิร์ธ จะประทานปลาให้เรือลำนี้เอง
จริงๆแล้วเนี่ยพวกผมไม่ได้ทราบนะครับว่าสถานที่เนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะครับ แต่ผม มั่วไปเองว่าเป็นหลักแก๊สนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันอยู่ไม่ห่างจากตัวปากอ่าวสักเท่าไหร่ แต่ก็เป็นหมายตกปลาหนึ่งที่ไต่แนะนำครับ
สวัสดีครับ
หมายนี้นะครับก็ ต้อง พูดตรงๆว่าวันที่เราไปเนี่ยน้ำมันไม่ค่อยดีนะครับ เนื่องจากว่าน้ำจืดเนี่ยมัน เข้ามาในทะเลเยอะนะครับ มันก็เลยทำให้ ไม่ได้สิ่งที่เราคาดหวังนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยจะเราบอกว่าเราไม่อยากได้ปลาใหญ่มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะว่าทุกคนผมว่าการตกปลาเนี่ยก็อยากได้ปลาใหญ่กลับไปบ้านนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนแผนกันก็คือมาหาพวกปลา สีกุลนะครับ แต่ก็ ตรงแถวนี้ก็ยังไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ เจอแต่ปลา ผมไม่รู้เหมือนกันเขาชื่ออะไร บางที่เขาก็เรียกยูเว่นะครับ เยอะ
โอ้เขาก็ยังต้องแดกเรือก็เลื่อน
เนี่ยสายเอ็นผมแม่งคาเสาเลย
ว่าเอาเลย ไม่แล้วเกิดน้ำมันไม่ลึกเท่าไหร่ก็จะดำมันเนี่ย
10 กว่าเมตร
น่ากลัว
ไม่เป็นไรเราเอาใจช่วย
เอาใจช่วย
เดี๋ยว อยากดำตรงไหนบอกดีกว่าขับเรือไป
พวกเราใช้เวลาอยู่ที่หมายนี้นะครับ เกือบชั่วโมงนะครับแต่ก็ได้ปลาสีกุลน้อยมากนะครับ ซึ่ง เราก็ยังย้ายจุดนะครับตำแหน่งแต่ว่ายังเป็นอยู่ในจุดของหลักแก๊สนี่เหมือนเดิมจนไต่บอกว่าเรา ควรจะย้ายไปตรงซังปลาทูนะครับที่เขาดักปลาทูกัน เดี๋ยวเราก็จะตกตรงนี้อีกสักพักหนึ่งนะครับแล้วก็จะไปตรงซังปลาทูกันไปดูว่าซังปลาทูตรงนั้นน่ะเราจะได้ปลาสีกุลอย่างที่เราต้องการกันหรือเปล่า
อะไรกันเนี่ย
แล้วครับเราก็ออกเดินทางนะครับไปหมายซังปลาทูกันแต่ในระหว่างการที่เรา จะไปถึงซังแล้วครับเราก็เอาปลาสีกุลบางส่วนนะครับมาแลกกินซาซิมิกันนะครับ ก็ไต่บอกเฮ้ย
ซาซิมิครับ
เขากินกันอย่างนี้กันด้วยเหรอซึ่ง
ซาซิมิอีกแล้ว
ผมก็ยังงงกับคำพูดของไต่ว่าไต่ไม่เคยกินจริงเหรอสุดท้ายนะครับพวกเราก็ร่วมกันกินซาซิมิ
ไม่มี คิดดีๆนะไม่มีส้วม หย่อนตูดอย่างเดียวนะ ตูดลาน้ำอย่างเดียวเลยนะ
กันก่อนถึงซังกัน
เอาดิบเลยล่ะ อร่อยเลย
แจมผมบอกเลย
ดีละ
สดกว่านี้ให้ไปทะเลแล้วกินในน้ำแล้ว
ดู ไตครับดีเหรอ
ใส่ทักกูไม่กล้าแล้วเนี่ย
ไตครับ ดีเหรอ เดี๋ยวเราไปดูจุดจบทีตอนที่ส้วมนะ
เดี๋ยวดูจุดจบ
จะดูจุดจบแล้วนี่จุดเริ่มต้น เดี๋ยวเราไปหาจุดจบมัน งานนี้มันต้องมีจุดจบ นะอีกคนหนึ่งนี่อะไรนะแร่น้ำแดงอีกอันนึงแร่น้ำขาว เนี่ย อันนี้นี่แร่น้ำแดงนะครับ
ต้องล้างอ่ะ
เนื้อแดงเนื้อแดง
เนื้อแดง
ต้องล้างอ่ะ
นี่ปลาโอวะเนี่ย
ต้องล้างหน่อยอะเนี่ย
ไม่เอาจานมาใส่อ่ะ
ก็ไม่เชื่อกัน
นะครับ ช่วงนี้พบแพทย์
รายการพบหมอศิริราช
เดี๋ยวจะดูครับ คือยำ ปลาสีกุล
ซาซิมิ สี่คน
แล้วเราจะคิดถึงพวกนายตลอดไป
แล้วพวกเราครับก็ได้ กิน มื้อสายกันนะครับ ก็คือปลาสิกุลยำนะครับ แล้วพวกเราก็เดินทางมาถึงซังปะทูกันแล้วครับ
ผมว่าเพศศึกษา
ดีนะที่ผมบอกเทคนิคพี่ยุ่งไปเยอะนะเนี่ย
นี่ก็ต้องขอบคุณพี่เอิร์ธครับ ที่ไม่ตก เฮ้ยไอ้เคียเราหลายตัวแล้วเนี่ยจริงๆมี4ตัวนะ
50 โลครับ แม่เราได้กินปลา
แม่ต้องได้กินต้มยำปลาทู ปลาสีกุล อุ้ย
หมายนี้เป็นไปตามคาดนะครับ ก็ ปลาสีกุลเยอะนะครับ จนทำให้ผม ไม่อยากซาบิกิแล้ว ผมเลยไปเปลี่ยนวิธีการเป็นใช้ micro jig นะครับ ตกทีละตัวแทนนะครับ เพื่อเพิ่มความมันให้ตัวเองล้วนๆเลยครับ <laughs> ไม่ได้ช่วยเพื่อนร่วมทีมเลย
โอ้โหเป็นไงเรา micro jig ได้มันเหมือนกัน
เรากูเล้าป่ะ
ไม่ใช่สีกุล
เฮ้ย
สเต็ปเบาๆ เราเข้าใจได้
อะไรเหยื่อถ้าไม่แยกประตูมันยังกินเด้อ
มันไล่งับหมดเลยนะขนาดเบ็ดเปล่ามันยังไล่งับเลย
ไล่ต้องเลย
นะครับกินเต็มปากนะครับ นะครับกันนี้นะครับก็ ยืมเข้ามาก็ดีครับที่คาดว่าคงจะไม่หักแล้วถ้าเกิดไป <laughs> เรากะมาทำลายแล้วก็ทำเป็นทำหน้าเศร้าไปคืนเขา <laughs> ตอนนี้นะครับเรา กำลังเพลิดเพลินกับ
จบเลย
เหยื่อ micro jig นะครับก็ ตัวคันนะครับก็จะเนี่ยครับเล็กๆเพราะว่าตอนนี้เรากำลัง ต่อสู้กับปลาสิกุลยักษ์กันอยู่นะครับ
มียักษ์มาด้วย
เด็กตกที่พุทธ
มาก กินด้วยดูไม่ไข่นะ ไปไอ้เหี้ย
ยังไงล่ะ
ให้มันเป็นปากเป็นคำ
นี่แหละคันอย่างนี้เล่นกับปลาอย่างนี้มันถึงจะสมน้ำสมเนื้อ
ไม่เอาเปรียบปลา
ไม่เอาเปรียบปลาครับ
ดูเป็นคนดีด้วย
โอ้โหสู้นี่เราต้องแบบทำแบบอันนี้แบบ
อะไรเหยื่อถ้าเป็นใหญ่ประตัวมันยังกินแบบ โอ้
โอ้
สองนิ้ว
โอ้ปรากฏ ปลากับปลาอะไร
ปรากฏ
ปรากฏแบบปลา
อ้าวนี่เล่นไม่เสียเที่ยวเนี่ย
เฮ้ยปลาวัวทำไม่นี่ได้ซาซิมิอ่ะ
นี่เล่นไม่เสียเที่ยวเนี่ย เออ แชมป์ปลาแปลกก็มาอีกแล้ว
หลังจากที่เราเพลิดเพลินกับเกมปลาสีกุลสักระยะหนึ่งไต่ก็พาเราไป อีกหมายหนึ่งครับมันเป็นซังทุ่นลอยซึ่งไต่บอกว่าที่นั่นมีปลากระพงแล้วก็ปลาอีคุดเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าซังทุ่นลอยหน้าตาเป็นยังไงแต่ระหว่างนั้นเราก็ได้ เอาหอยนะครับที่เราซื้อมาที่กะทำเป็นเหยื่อแต่เราเอามาทำกินกันดีกว่าครับ
ต้มเลยอายุ
ต้มไปเลย ไม่จะไปทำอะไรกินได้ครับ
ปลาได้ข่าวปลามันกินเนี่ย ที่ซื้อมาเนี่ยได้ข่าวปลามันกินเนี่ย
ตอนนี้คนกินแล้วล่ะ
ได้ตอนแรกซื้อมากะว่าจะมาตกปลาแต่ทีเนี้ย ไม่กิน ก็เลยมาต้มหอยกินดีกว่า
หมายถังนะหมายถัง หมายถังทะเล นี่นะครับเปิดหมายกลางทุ่นนี่ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ นะครับเผยแพร่ไปแล้วก็คงดังนะครับเปี้ยงป้างนะเจ้
เดี๋ยวพวกนี้เจ้าของ
าของทุ่นคงมาเละ
มีเชือกนะเยอะนะ
เล่นแบบพก
อันนี้ก็เรียกอะไรนะเรดาร์
แต่เราปล่อยไปนะครับเพราะว่าถ้าขืนอยู่ก็จะโดนซาซิมิ
ส่วนใหญ่ปลาหมายนี้ที่เราเจอนะครับจะเป็นปลาวัวหรือผมเรียกว่าปลาเรด้านะครับแล้วก็ปลาสีกุล แล้วก็จะมีลูกปลาเนี่ยเยอะมากเพราะว่าน้ำที่เนี่ยมันไม่ลึกแต่ปลาใหญ่เนี่ยที่เป็นพวกปลากระพงปลาอีคุดเห็นตัวนะครับแต่ว่ามันไม่เข้าทำเบ็ดนะครับเพราะเนื่องจากอาหารที่นี่อาจจะเยอะนะครับ
ครับ ตอนนี้ครับไตก็จะลงไปดำน้ำครับเราก็จะถ่ายไตไว้
อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย
ครับ ใครเดี๋ยวก่อนในนี้ใครขับเรือเป็นบ้างโอเคผมขับเป็นไม่เป็นไร
เป็นผู้ชายผมพายเรือเป็นครับ
ผมขับเป็น
เป็นผู้ชายผมพายเรือได้
ไม่เป็นไร
ถ้าเป็นผู้หญิงเดี๋ยวโดน
ไต่ตอนนี้ไต่จะลงไปดำหาอีคุดให้นะครับหรือว่าอะไรก็ไม่รู้
ถ้าไม่ได้อีคุดอาจจะได้อีคุด
ปลาได้เรื่องอะมีปลาด้วย
ปลาขึ้นปลาขึ้น
เฮ้ย
ปลาขึ้นปลาขึ้น
ตาขึ้น
ลงเลยไต่ลงเลย
นะครับโอ้โหยุจริงเลย
ไม่ขึ้นนะตัวใหญ่จริงอะ
ขึ้นจริงๆก็ผมยังเห็นเลย
อ๋อ
ถ้าเป็นบ่อนี่ก็เรียกว่าสวายเลยไม่หมึก
จริงๆตอนแรกครึ่งวันแรกที่ไต่ไม่ยอมลงไม่ใช่หรอกแกยังแห้งอยู่ <laughs> มีสภาพ
ตอนนี้
จ้า
ไม่แห้งหรือปวดท้องแห้งหรืออั้นขี้
วันดำไปดำมาหลุด
อันขี้ยังไงเช้า
แห้งหรืออั้นขี้อยู่
นะครับ
ตอนแรกที่แกไม่ลงแกอั้น
ก็เดี๋ยวดูนะครับก็ โอ้ยปลาเยอะปลาเยอะปลาเยอะหมาย
เมื่อกี้ขึ้นตรงนี้เหมือนกันนะ
แบบนี้นะ คือถ้าหมายนี้ถ้าน้ำตื้นนะแต่ว่าคือต้องปิดเบรกอย่างเดียวคือต้องงัดอย่างเดียวอ่ะ
คือมันเป็นหมายในกล่ำหอยเขาครับคือถ้าตกปลาในนี้จะต้องแบบปิดเบรกอัดอย่างเดียวครับ
ต้องหลอดแบกด้วย เราชอบแหวกหอย
โอ้ยนี่ไงนี่เดี๋ยวให้ดูนี่โยกแบบ
เชี่ยทำไมมันหลุดอย่างนี้วะ
เอาปิดแล้วเลย
แล้วเราจะคิดถึงไต่ตลอดไป
แต่ว่าเพราะอย่างเงี้ยกินยังไม่ลงเนี่ยไม่ได้
<laughs> เราจะคิดถึงไต่ตลอดไป
ตลอดกาลและตลอดไป
หัวน้ำมองก็ไม่เห็น
โอ้โห
เนี่ยได้ก็ได้แต่ตัวเนี้ย
เอา ต้มมันดีกว่าว่า ต้ม หม้อต้มแข็งดีกว่าต้มน้ำทะเลนะ
คุณทำไปเลยยังไงไต่เขาก็ไม่กลับมาแล้ว
ยังไงไต่เขาก็ไม่กลับมาแล้ว โอ้พูดนะ
<laughs>
รอเลย
จะไม่พี่น้อยดูดีๆในมือไต่ยังมีปืนนะ ในสวนขึ้นมานี่
โอเคโอเคเดี๋ยวกลับมา
<laughs>
เอาปลามาด้วย
ระหว่างที่เรารอไตนะครับ ไปยิงปลาให้นะครับ
โอ้
เราก็ ตกไปเรื่อยนะครับ
ปรากฏ
ก็จะได้ทั้งปลากด
นานๆทีจะทำงานนะพี่น้อยนะหลังจากทิ้งบอมก็ทุกอย่างก็ดีขึ้น
ปลาสีกุลนะครับ ที่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม
ตายใช่ไหม
ไปแล้วเกี่ยวนี้ก็ได้
นะครับนี่ครับผลสำเร็จหลังจากที่ไต่ลงน้ำไป2 วันนะครับก็ได้ปลาดุกขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำแต่พี่ยุ่งก็แบบสวมร
ท้องมาแล้ว
ไม่ใช่
อยว่าตกได้
ไอ้ยะ
อันนี้คือเบื้องหลังของจริงนะครับ
ปลาดุก
เราก็
ทะเลกินเหยื่อจิกเนี่ยนะ
เอามาดู
ดุมาก นี่คือเบื้องหลังของจริงครับเราต้องแฉ
จะหายาก
โอ้โหแล้วเล่นด้วยโอ้โหงัดขึ้นมา
คือมาโดนแผลเดี๋ยวหลุดนะ
เดี๋ยวหลุดนะอดอีก
ปลาดุกขึ้นมาเงี้ยงหักหมดแล้ว
เอาวันนี้ให้ผมอ่านดิ
เอาแล้ว
ไอเชือกสีเขียวมันจะมีอยู่เอามาเคาะเอวแฟนปลา
ไต่บอกว่า กระพงก็เยอะอะไรก็เยอะ นะครับ เดี๋ยวเราจะคิดถึงไต่ตลอดไป
บอกไงมันจะมีอีกมึงพูดอย่างเงี้ย
<laughs>
อุ้ย ไม่ต้องคิดถึงหรอก
ขอให้มาบ่อยๆเถอะ
รักแน่นอนแต่รักนาน
นะครับนี่คือหมาย
มาบ่อยๆครับ
หมายเด็ดเลยหมายเด็ดเลย
ทุน หมาย
ก่อนกลับบ้าน
มาซะตั้งนานแล้วก็สักแล้ว
คราวหน้าไม่ต้องไปไกล
<laughs> มานอนตกกันแถวนี้ดีกว่า
ครับเพราะว่าดูเห็นนะครับว่าลูกปลาก็ชุมนะครับ ดังนั้น
ไต่เบนซ์ ปลาไม่กินดำยิงให้เลย
ปลาไม่กินดำยิงขึ้นเลยนี่คือสโลแกนนะครับ
เดี๋ยวเอาเบอร์โทรขึ้นหน้าเพจเราด้วยนะ
เขา
เดี๋ยวก่อนขึ้นตัวละ 2,000 นะ
ตัว2,000ก็แลกกันกับปลากระพงไป
<laughs> หน้าเพจผม <laughs> มีราคา
มีราคามีราคา
ครับ หมายแบบนี้ครับไม่เคยเข้าครับไม่เคยเข้าครับเพราะว่าเข้ามาแล้วอาจจะโดนลูกปืน
ลูกหลงนะลูกเปิด
<laughs> ไม่ลูกปืนเลยไม่ลูกหลอกลูกปืน
เราก็จะกินแล้วครับ
นี่ตั้งแต่แกได้ ปลาช่อนตัวหนึ่งปลาดุกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็
ดุได้ปลาดุก
ลงไปครับแล้วก็โชว์
โชว์ skill
skill ยิง
โชว์ skill การดำน้ำยิงปลา
ปลากระพงได้กับ
ก็ถ้าใครมากับไต่เบนซ์แม่กลองครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับ
ครับก็
คือปลาได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ไต่
ให้แกขี้ก่อน
แกจะไปขี้ก่อน
<laughs> ให้แกขี้ก่อน
เรียกเหยื่อ
แล้วแกก็จะดำน้ำยิงปลาให้เราด้วยนะครับไม่ว่าจะตกปลาได้หรือไม่ได้นะหอยตะเกา
นี่ฮะ หอย ตะเกาหอยตะเกา
ตะกายหอยตะกายอะไรวะ
ตะกายตะกาย
ดมก่อนดม ดมพิสูจน์
พี่น้อยดมหอยก่อนทุกทีเลยเหรอ
พี่ทำอะไรมันลงนะหมดนะพี่
พี่น้อยดมหอยก่อนทุกครั้งเลยดูเด็ดดูดม
<laughs>
เลียไหม
เรีย
มันต้องชิมก่อนเว้ย
เป็นไงพี่รสชาติ เหมือนหอย
ก็หวานนี่
เหมือนหวานอีกแก
อร่อยนะ
มันเป็นน้ำตาลตั้งแต่เมื่อไหร่พี่
เอาแล้วไม่เอาซีฟู้ดใส่เหรอ
ของสดของสด
ตอนนี้เราก็
กินสดๆเลยหวาน
นิดนึงนะครับอุปกรณ์เครื่องคาวที่เราเตรียมมาก็ใส่ไปเลยครับ
ลองกินแบบว่า
ถ้ากีแตกก็ไม่ต้อง
กระเทียม
ชิมไม่ใส่น้ำ
อันนี้ก็ต้องขอบค
เฮ้ยอยากกิน
จิ้มก่อน
ุณน้องเบิร์ตด้วยนะครับ
ไส้ เพราะว่าน้ำแถวนี้ไม่ค่อยดี
น้องเบิร์ตวิทยาชัยสิทธิ์ทำซีฟู้ดมาให้ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นกลับไปส่ง
อีกแก หวานอีกแก
หวานจริงหวานจริง
กัน
ไม่ถ้าอย่างเงี้ยโรงงานน้ำตาลเจ๊งอ่ะไม่ต้องปลูกอ้อยแล้ว
ครับเอาหอยมาต้มแดก
เอาหอยไปส่งไป
หวานอร่อย
นี่ฮะข้างหน้าไปกินที่บ้าน
<laughs>
เรียบร้อยครับ
จริงนะ
อ๋อ
ตอนนี้เราก็จะอยู่ในขั้นตอนการ
หน้าไป
อืม
ยำ
จิ้มซีฟู้ด ขอแทรกขอแทรกขอแทรกเฮ้ย ใส่นิดนึงอะไรแล้วกัน ครับอะไรครับ
เป็นไงบ้าง
เหมือนหอย
กลับไปหาลงขอซื้ออีก5 โล
เอาไปถมที่
กากินจนหน้าเป็นหอยเลย
ปกติเราก็เป็นอยู่แล้ว
ไอ้หน้าหอย
นะครับก็วันนี้นะครับคลิป เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอดูถ้าไต่ยังมีชีวิตรอดกลับขึ้นมาได้เดี๋ยวผมจะให้ดู ผลงานของไต่นะครับแต่ตอนนี้ เราก็ลุ้น <laughs> เราขอ กินกันก่อนครับก่อนที่พายุลูกนั้นจะมาถึงเรา
กับยำปลาทะเลที่เราตกได้ บอกเลยว่า
สดชื่น
บอกให้มาตกปลาแล้วก็มากินกัน
บอกแล้ว ปลาตกเมื่อไหร่ก็ได้ แต่มันกินเมื่อไหร่ไม่รู้ไง
หมดแล้ว
หมายที่ผมบอกให้ไต่ไปยิงใช่ไหม
แล้วลงเตาเดอร์ไปไง นะ
นี่ครับนี่คือ
เอาเตาเดอร์เข้าไปตรวจเช็ค
นะครับ ตกไม่ได้ก็ได้แดกนะครับ
กล้องเลย
ไต่ก็
เอางี้ดีกว่าสัญญาเลยนะไต่ถ้าคราวหน้ามาไต่ไม่ต้องไปที่อื่นมา
เอาตรงนี้เลยใช่ไหม
เอาตรงนี้
โจกันไหมตรงเนี้ย
กูไม่ไปไหน
เป็นไงหอย
โอ้
หวานหวานดี
หวานมากครับ
หวานละ
เหมือนน้ำตาลน่ะถ้ารู้งี้ซื้อน้ำตาลมาแล้ว
หวานละ
นะครับก็โอเคแล้วขอบคุณไต่นะครับที่ ดูแลเราอย่าง
ไอ้งี้กินเบ็ดนาน
ให้ไต่
งัดให้บินเลยอ่ะ
บอกเบอร์โทรศัพท์ด้วยครับ
มีไต่
ดูแลเราเป็นอย่างดีหลังขี้เสร็จนะ
ไต่บอกเบอร์โทรด้วย
นะ
หันไปคุยด้วยฮะ
ได้ยินเหรอ
ได้ยินนี่โอ้โหชัด
ไต่ที่ไต่นะครับที่นี่
จำไม่ได้
จะไม่
095
สายไปเถอะ
ไต่อะไรก่อนไต่อะไรก่อน
ฮะ
ไต่อะไรครับชื่อไต่
ไต่เป็นแม่กองชื่อเฟส 095 062 4123
คือด้วยจรรยาบรรณของการเป็นไต่จะได้ไม่เห็นหน้านะครับเพราะว่าเขาลุยกลับหอยชาวบ้านเละเทะหมด
ถูกป่าวะ โอ้
<laughs> ก็เลยไม่สามารถได้เห็นหน้าตาได้
พรุ่งนี้
ตาย
เจ้าของกล่ำหอยจะตามไปถึงบ้าน
ปุ่มหรือชามเลย
ครับสำหรับวันนี้ Earth Day คงต้องลาไปก่อนกับพายุที่กำลังจะเข้ามาแล้วก็ ปาร์ตี้ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเรา
แบบนี้ว่าไหม
จำเป็นจะต้อง
เราจะโดนฝนยาว
มีชีวิตอยู่ ท่ามกลางธรรมชาติต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับเอ้าอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์อย่าได้แคร์นะครับถ้าคุณยังรักในการตกปลา
Earth Day. Freedom in my life.